ครับ มาที่บทเรียนต่อไปของตัว PS Touch นะฮะ คือ Add People นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นการตัดต่อภาพจากภาพหนึ่งไปสู่อีกภาพหนึ่งนะฮะ นะฮะ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนะฮะ ในรูปนี้ก็คือเราจะเป็นการตัดต่อภาพผู้หญิงนะฮะ กับเด็กคนนี้นะฮะ ให้มาอยู่ในภาพภาพนี้อยู่รวมกันกับภาพผู้ชายนะครับ ก็เริ่มต้นในการจัดการภาพนะฮะ ที่ภาพผู้หญิงกับเด็กนะครับ โดยคำสั่งที่เราจะใช้นะฮะ ก็คือนี่นะครับ Scribble Selection Tool นะฮะ ซึ่งจะเป็นการกำหนดพื้นที่ที่จะใช้งานแล้วก็ไม่ใช้งานนะครับ เรามาเลือกที่ Keep ก่อนเลย Keep ก็คือพื้นที่ที่เราจะใช้นะฮะ แล้วก็กำหนดลากนะฮะ ไปตามขอบของรูปที่เราจะเก็บเอาไว้โอเค นี่นะฮะ นี่คือพื้นที่ของรูปที่เราจะเก็บไว้ พอเสร็จปุ๊บ เราก็มาเลือกอีกอันหนึ่งก็คือ remove นะฮะ แล้วก็ลากขนานกันไปนะฮะ อันนี้ก็คือสำหรับตัว remove เนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย ห้ามยกปากกานะฮะ พอยกปากกาก็คือจะเป็นการสิ้นสุดนะฮะ การใช้คำสั่ง แล้วโปรแกรมก็จะประมวลผลเลยนะ พยายามลากต่อไปให้มันติดโดยที่ไม่ต้องยกปากกา โอเค นะฮะ จะสังเกตว่าจะมีพื้นที่ที่มันกินไอ้ตรงนี้เข้ามาหน่อย กินในส่วนของผู้หญิงอะเราลบได้นะฮะ ก็มาที่ตัว Marquee Selection Tool นะครับ แล้วก็หมายลบ อืม คุมพื้นที่ตรงนี้ไปเลยฟึบ เอ้ย เกินไป ใช้เครื่องหมายบวก อ่า ใช่ ผมใช้เครื่องหมายผิดนะฮะ ก็คือเราเอาให้ถึงขอบ เอาให้ถึงขอบเลยแล้วกัน นี่ อ่า ด้านล่าง ด้านล่างด้วย ฟึบ โอเค นะฮะ พอเสร็จแล้ว เราก็มาแต่งขอบให้มันเนียนกว่านี้อีกนิดนึง โดยการใช้ Refine Edge นะฮะ ในแถบเมนูบาร์ด้านบนนะครับ แล้วก็ซูมมาใกล้ๆเลย ซูมก็คือใช้สองนิ้วกลางเข้ากลางออกนะฮะ ซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะฮะ มาปรับขนาดของตัวบรัชหน่อยนะฮะ เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่การใช้งานนะฮะ พอเสร็จปุ๊บก็นี่ลากลากไปตามขอบเลยนะฮะ ให้พื้นที่สีขาวที่มันมีอยู่เนี่ยหมดไปนะครับ แต่งขอบ ตรงนี้ซะ อือฮึ อืม โอเค เมื่อเรา ได้ ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะฮะ กำหนดทุกอย่างเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป นะฮะ กดโอเค นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณผล นะฮะ ภาพ ซึ่งก็ยังดูไม่อันนั้นเท่าไหร่ นะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแต่งกันอีกรอบนึง นะครับ แล้วก็มา เรามาลบพื้นที่ส่วนที่ไม่ใช้งานกัน นะฮะ โดยการกดที่เมนูบาร์ด้านบน นะครับ ปากกา แล้วก็เลือกที่ Extract มันก็จะทำการลบส่วนที่ อ่านอกเหนือจาก selection ทิ้งไปแล้ว นะฮะ คราวนี้เราก็จะได้รูปผู้หญิง กับเด็กมาแล้ว นะฮะ แล้วก็ คราวนี้เรามาเก็บรายละเอียด กันนะฮะ มาที่ Eraser Tool นะครับ เลือกที่ Brush นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีอยู่สองจุดก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของขนาด นะครับ ว่าขนาดบัตรจะขนาดไหน นะครับ สองก็คือในเรื่องของ ความฟุ้ง นะฮะ ของตัวบัตร นะก็มาเลือกแบบว่าฟุ้งหน่อยไม่ต้องเข้มมาก แล้วก็ขนาดก็ โอเคปานกลาง นี่นะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ มา ไล่ ลบ นะฮะส่วนที่เกินไปนิดนึง นะฮะ ถ้าสังเกตดูยากก็เอาไอตัวนี้ออกไปก็ได้นะฮะไอตัวเส้นปะเนี่ยเส้นปะเอาออกก็คือมาเลือกที่เมนูบาร์ด้านบนเนี่ยนะฮะเลือก selection แล้วก็เลือก deselect นะเส้นปะก็จะหายไปคราวนี้ก็จะดูง่ายขึ้น อันนี้เราก็มาไล่ เก็บรายละเอียดตรงขอบรูปนะฮะ สังเกตว่าอ่ะค่อยๆลบ ถ้าเกิดเราเลือกไอ้ตัวความฟุ้งของ เอ่อตัวยางลบเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกให้แบบเข้มเลยนะฮะ เวลาลบมันก็จะดูแข็งไปตัวขอบรูป นะฮะ เราก็ต้องเอาให้มันฟุ้งหน่อย นะฮะ เวลาลบมุมลบขอบจะได้ ไม่แข็ง ภาพจะได้กลืนๆกัน นะฮะ โอเค เราก็จะได้ภาพนี้มาแล้ว นะฮะ ซึ่งอาจจะดู แข็งๆไปนิดนึง นะฮะ เราก็มาดูวิธี นะฮะ ทำให้ภาพมันดูซอฟต์ลงนะฮะ ดูกลืนกันเข้าไปอีกนิดนึง อ่า มาที่ ตัว layer ของผู้ชายนี้มั่งนะฮะ มาคลิกที่ layer ด้านล่าง เสร็จปุ๊บ เรามาเลือกที่ตัว Effect ใน menu bar ด้านบนนะฮะ แล้วมาเลือกที่ Basic แล้วก็เลือก เอ่อ Gaussian Blur อ่า คราวนี้เราก็มาปรับความเบลอของรูป นะฮะ ไม่ต้องให้เบลอมาก อือฮึ ทำให้เหมือนกันการถ่ายภาพมีชัดลึกชัดตื้นอะไรเงี้ยฮะ คือตอนนี้ก็คือโฟกัสอยู่ที่ผู้หญิงกับเด็กนะฮะ ภาพข้างหลังก็จะต้องออก แนวเบลอนิดๆ อืม นะฮะ สมมติว่าปรับไปที่สามแล้วกัน นะฮะ เราก็จะได้ภาพภาพนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่ง ง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ ลองทำดูฮะกันบ่อยๆนะฮะ ลองทดลองภาพอื่นอะไรเงี้ย จะได้คล่องกันนะฮะ ก็นะฮะ จบบทเรียนกันแค่นี้นะครับ สำหรับการตัดต่อภาพหรือตัดต่อวัตถุนะฮะ อ่า เป็นการรวมภาพสอง สองภาพให้เป็นภาพเดียวกัน นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ